ตัวเองรีบไปไหนปะคะ พี่ขอสัมภาษณ์ได้ปะ ชื่ออะไรอยู่คณะอะไรคะ
ชื่อลินค่ะ อยู่มัณฑนาศิลป์แฟชั่น
แฟชั่นอู้น้องตาตาดีมากเลยอะ จริงอายุเท่าไหร่ล่ะคะ
ตอนนี้20ค่ะ ปี3
โสดปะคะ
โสดค่ะ โสด โสดอยู่โสดจริงๆ
จริงเหรอ ให้คะแนนความสวยความแซ่บของตัวเองเท่าไหร่คะเต็ม10
99.5ได้ไหม
หายไปไหนจุดห้า
อีก0.5เก็บไว้นิดนึง เดี๋ยวมันจะหน้าแตก
โอเคนิยามตัวเองสองคำค่ะ
เป็นมิตรค่ะ แล้วก็น่ารัก
สเปคผู้ชายที่ชอบเป็นไงคะ
ชอบขาวตี๋ใส่แว่น ถ้าใส่เสื้อขาวก็น่ารัก แต่ชอบเป็นพิเศษ
อยากบอกผู้ชายที่จะเข้ามาหาเราว่าเขาจะโชคดียังไงบ้างคะ
หนูดูแลเขาดีแน่นอน เขาตื่นมาเขามีข้าวกิน แน่นอน ดูแลดีค่ะ
ในมุมความรักเราคิดว่าเราเป็นเด็กดื้อหรือเด็กดีคะ
เป็นเด็กดื้ออะหนูดื้อเงียบเอาแต่ใจด้วย แต่ว่าเราคุยกันด้วยเหตุผลได้ว่าเราอะไรไม่ได้เราก็คุยกันดีๆซะมากกว่า
แบบแต่ของงอแงงองแงงหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ ขอนิดนึงงอหน่อยนะงอนิดนึง
ถ้ามีพลังพิเศษหนึ่งพลังอะเราอยากได้พลังอะไรคะ
สะกดจิตคนค่ะ
นี่เพราะอะไรเอ่ย
อยากให้เขารักหนูบ้างอ่ะ
ปกติเราเป็นคนขี้หึงปะ
ขี้หึงแต่ว่าอยู่ในระดับที่พอดีก็บอกกันว่าอยู่ไหนไปเที่ยวถ่ายรูปส่งมาแค่นั้นพอ
โอเค
เราไม่โทรจิก แค่บอกว่าอยู่ไหนทำอะไรอยู่แล้วก็อย่าให้ใครเข้าใกล้ก็พอ
เราไปเฝ้าคุณอยู่ที่หน้าผับ
จริงๆเราแอบมองคุณอยู่นะคะอย่างงี้
เราว่านิสัยเสียของเราคืออะไรคะ
หนูเอาแต่ใจแล้วก็บางครั้งหนูเป็นคนบางครั้งอยู่ดีๆก็อยากจะเงียบไปเลยมันอาจจะเป็นนิสัยที่ทำให้คนที่อยู่ใกล้เราก็เขาอาจจะไม่ชอบ
ขอสามคำให้ตัวเองค่ะ
อยากมีแฟนค่ะ
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้
เองงั้นพี่ขอเปิดวาร์ปนะคะ
ได้ค่ะก็ NIRW 5ตัว TikTok ด้วย
IG TikTok ด้วย IG ด้วยชื่อเดียวกัน
ใช่ ใช่
ใครโสดอยู่นะคะทักได้
<laughs>
ตัวจริงสวยมาก ขอบคุณค่ะค่ะ